ค่ะวันนี้มาพบกับ Darling Channel นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวทะเลกันนะคะ เรามาเที่ยวที่ชายหาด เดี๋ยวเราไปดูทะเลกันดีกว่า
ค่ะ ที่นี่เป็นอะไรอะลูก
เป็นโรงแรมกับทะเล่
เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นคาเฟ แบบใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ คาเฟ่อยู่ฝั่งนู้นลูก อาบแดด
มีแดง
อาบแดดแต่ตอนนี้ไม่มีแดด
มันก็จะเป็นสระน้ำตรงนี้ก็จะ
อ่ะเป็นสระน้ำของโรงแรม ตรงนู้นเป็นทะเลแล้วก็เป็นคาเฟ่
เดี๋ยวเราไปดูทะเลดีกว่าไหม
อ่ะป่ะ อ่ะได้
เกาะอะไรอ่ะ
ก่อนแน่นๆหน่อยนะน้อง <laughs> ใช่ป่ะ นี่คาเฟ่สวยจังหู สวยมาก คาเฟ่สวยมาก
เราถ่ายรูปได้
นี่หนูไปนั่งถ่ายรูปเลยค่ะ มุมสวยมากเลย
ต่อไปนะคะเราจะลงข้างล่างกันนะคะดูข้างล่างสิคะ สวยมากเลยนะ
เทนเทนเป็นคาเฟ่นะคะ
มันเป็น
แล้วก็เป็นแบบทะเลชายหาด
เป็นเกาะเล็กๆแล้วก็มีหินเยอะๆ
อืม ใช่เลย
และน้ำก็พัดขึ้นมา
อากาศดีด้วยนะคะตอนเนี้ย มีเด็ก
เห็นอะไรไหม
มีเด็กจะไป เล่นน้ำนะคะ
เห็นอะไรไหม
เล่นน้ำแต่เช้าเลยค่ะ
เห็นอะไรไหม
โอ้ยสวยจัง
น้ำมาไหม
ค่ะ เทนเทนเทน
โอ้นี่ร้านสมอเรือ
อืม ชื่อร้านชื่อสมอ
นี่อันนี้ก็สมออันนี้ก็สมอ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็สมอ
ว้าย อันนี้ก็สมอง
โอ้ นิ่มจังเลยทรายเนี่ย นี่ค่ะถอดรองเท้าตรงนี้ได้ไหม
ถอดรองเท้าแล้วถือไปค่ะลูก ถอดรองเท้าแล้วถือมา
โอ้นิ่มมาก
อ๋อ จะเล่นทรายใช่ไหม
อะไรอ่ะ
<laughs>
เราอยากได้ทรายบ้าง
เอ๊ะ เกาะปราสาททรายอะไรนะ มีเด็กเพิ่งเรียนมานี่นา Sand Castle
งานแค่เสร็จ
ใช่เกาะปราสาททราย ชายหาดเรียกว่าอะไรนะคะ
ใช่ฮะ
ชายหาด <laughs> มันคือ beach
ใช่ฮะ
ชายหาด
นั่งได้ไหม นั่งเอาตูดจุ่ม
ได้ค่ะ แต่ไปนั่งตรงนู้นดีกว่าไหมลูกป่ะ ไปฝั่งนู้นก่อนป่ะ
แบบโรบอกตีลังกา ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกลัวมันถล่ม ป้ามันยกแล้วน่ะ ยกแล้ว
ช้าก็ล้ม เดี๋ยวมันถ้ามันหักมาทำไง
ทางมาจ่ายด้วยนะ
มันเป็นสนิมแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะหักได้นะเนี่ย
เฮ้ย ทางตัน <laughs> กดไลค์กดไลค์ ออกไปได้ไง อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อืมอ่า
อ้าวเขาห้ามออกเหรอ เอามาตั้งเหรอ
ออกแล้วนะ
อ่ะนั่งนั่งท้ายเลยค่ะ
นั่งหลังกับปลาก็ได้มา แม่นั่งเบาะหลังนะเออ
ให้หนูถ่ายเอง เราจะ ไปที่จอดรถนะคะ แล้วเราก็ไปไอศครีมแลนด์ ใหญ่มากเลย ถ้าหนูอยู่ ถ้าหนูอยู่บ้านที่นี่นะ
เฮ้ย มันอยู่ติดกับเอ่อ
แล้วไป
ใช่ไง
เมืองหิมะเลยลูก อยู่ติดกับเมืองหิมะเลยค่ะ
เดี๋ยวตกลงข้างล่างก่อนแม่
ไอศครีมแลนด์แล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นไอติม
ไปดูไอติมให้ลูกน่ะมีอะไรน่ากินบ้าง ว้าว
หนูอันนี้สตรอเบอรี่อันนี้เป็นช็อกโกแลต
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ แบบสีสันสวยงามมากเลยเนาะ
อันนี้เป็นกะทิแน่เลย
อ่าฮะ
แต่หนูจะกินรสช็อกโกแลต เอา choc chip
เดี๋ยวขอชิมมาดีกว่าทั้งสองตัวเลยเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาชิมก่อนว่าหนูจะเอาช็อกโกแลตหรือ choc chip นะคะ
ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตผสมเชอร์รี่นะคะ
ว้าว มีตัวอย่างด้วยรับจากพี่ลูก รับจากพี่ลูก เอาลองชิมดูว่า อันนี้ช็อกโกแลตธรรมดานะคะ กับอีกตัว choc chip
อันนี้เป็น malt choc chip ค่ะ
เอาไหนคะ
เอาอันแรกค่ะ
เอาอันแรกใช่ไหม
อันแรก Decorate นะคะ ทิ้งช้อนด้านนี้ได้เลยนะคะ
เอาใส่โคนหรือใส่ถ้วยลูก
ใส่ถ้วย
เป็นใส่ถ้วยนะ
ดูโคนก่อน เห็นโคนไหมข้างบนอ่ะ
เอาโคนไหมโคนกรอบๆนะลูกหนูชอบกินโคนไม่ใช่เหรอ
เอาโคนก็ได้
เอาโคนค่ะ
เอาแบบไหนดีคะโคนหรือโคนธรรมดา
เอาโคน rainbow หรือโคนธรรมดา
เอา rainbow หรือธรรมดาคะ
เอา
โคนจะอยู่แบบนี้นะคะ
ธรรมดา
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะ
เป็นธรรมดานะคะ สวัสดีค่ะ
มาแล้ว พาเที่ยวข้างในกันค่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยวข้างในค่ะ ไปดูไปดูคาเฟ่ก่อน เดี๋ยวทานไอติมเสร็จเราเข้าไปข้างในนะคะ
เป็นที่โม
อืม อ่ำ
ปอก อ้าว
ติดแท็กจะเข้าไปไอศครีมแลนด์ โอเค Here we go ไปกันเลย
ใครขาวกว่ากันใครเขียว
โอ้ใครขาวกว่ากัน โอ้โห เด็กคนนี้มันร้าย มานี่มา อ๋อ อินอยู่ฝั่งนี้ โอเค เฮ้ย เราต่อไปนะคะ ดาริ่ง มานี่ก่อน <laughs> มานี่ก่อน มาเปิดก่อนสิว่าเราจะไปไหนกันอะโถ เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไป
ไอศครีมแลนด์
ไอ
เดี๋ยวเราไป
เนี่ยสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ
in in แปลว่าอะไรคะ ใน
ไปเล่นตรงบ้านดีกว่าไหม
โหมีเยอะเลย
เล่นตรงบ้านดีกว่าไหมทุกคน
สวยจังสวยจัง เด็กๆต้องมาเนาะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ ดาริ่งมาถ่ายรูปก่อน นี่ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนค่ะยืนตรงนี้นี่เสานี้เลย มันเป็นเหมือนลาวาไหม อ่ะมีถ่ายรูปให้ลูก
นี่อันนี้คือเค้ก เดี๋ยวเราไปตรงบ้านกันไหม
ไปบ้านนี้ค่ะน่ารัก
อ๋อ
อันนี้ฝั่งนี้ลูกนี่บ้านนี้ โอเค
เราจะไปเล่นสไลเดอร์กันนะ
อุ๊ยไอศครีมเลอะปากค่ะแป๊บนึง อ่ะไป
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันนะคะไปกันเลย
<laughs> โอเค
ไปเล่นอีกรอบไหมคะ
อ่ะเล่นได้เล่นได้เล่นได้ <laughs> โอ้
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ทะเลแล้วนะคะ
ไปกันเลยค่ะลงไปเลย มาตรงนี้ลูก
เปียกเสื้อได้ไหมคะ
เอาให้เปียกไปเลยค่ะ
น้ำเย็นบายเลยนะ
นั่งเลย มาเร็ว มาเล่นด้วยกันเร็ว
ขี้เกียจอาบน้ำ
มาดู ความเคยเปิดมาแล้ว เจอ jellyfish
เออ
แมงกะพรุน
อ่ะแมงกะพรุน
ใช่ไหม
ตายแล้ว
มันตายแล้วลูกตัวเนี้ยมันตายแล้ว
ไม่มีพิษแล้วเหรอ มันยังมีพิษอยู่ไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีค่ะตัวนี้มันตายแล้วลูก